อยากมีแฟนเป็นฝรั่งคุณอาจจะต้องเสียสละ 4 สิ่งนี้ค่ะ สิ่งแรกเลยเสียสละในเรื่องของเวลาการพักผ่อน เวลาการพักผ่อนของคุณ คุณอาจจะต้องเอามานั่งเรียนศึกษาภาษาอังกฤษ เพราะคุณต้องเข้าใจนะคะ เรื่องของภาษาคือสิ่งที่สำคัญมาก โดยเฉพาะคนที่สื่อสารกันคนละภาษา ถ้าคุณสื่อสารได้คุณก็จะเพิ่มโอกาสให้ตัวเองประสบความสำเร็จในการมีแฟนฝรั่งเพิ่มขึ้นเป็น 10 เท่านั่นเองค่ะ ข้อที่ 2 คือ คุณอาจจะต้องเป็นคนที่เสียสละย้ายไปที่ต่างประเทศ อาจจะไม่ได้อยู่เห็นหน้าเห็นตาพ่อแม่ญาติพี่น้องของคุณค่ะ เพราะคุณต้องย้ายตามสามีของคุณไปนั่นเองค่ะ เสียสละข้อที่ 3 คือ คุณอาจจะต้องเสียสละในเรื่องของอาหารการกินที่ไม่คุ้นเคย เพราะบางครั้งนะคะ จะทำให้คุณคิดถึงอาหารไทยนั่นเองค่ะ แล้วสุดท้ายคือข้อที่ 4 นะคะ เสียสละในเรื่องของหน้าที่การงานที่ประเทศไทย คุณอาจจะต้องทิ้งหัวโขนของคุณที่คุณเคยมีอยู่ในเมืองไทย ไม่ว่าอาชีพของคุณจะมีตำแหน่งใหญ่โตมากมายแค่ไหนนะคะ แต่คุณไปอยู่ที่นั่น คุณอาจจะต้องเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ค่ะ เพราะว่าการศึกษาของไทยกับที่ต่างประเทศนะคะ มาตรฐานมันไม่เท่ากันค่ะ